ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ไมโครกริดไทอินเวอร์เตอร์ 600 วัตต์ ตัวสีเงิน ตัวนี้ของลูกค้าจากจังหวัดขอนแก่น นะครับ ตัวเครื่องมีอาการ error ไม่ run นะครับ เครื่องเปิดติด error ไม่ run ก็ สาเหตุน่าจะ มาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเคยส่งมาซ่อมเนาะเมื่อ เดือนตุลาคมปี 23 นะครับ เคยส่งมาไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็เคยส่งมาครั้งหนึ่งก็เป็นรุ่น 600 วัตต์เหมือนกัน แต่คาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันเนาะ นะครับ เคยส่งมาซ่อม เมื่อ ตุลาคมปี 23 นะครับ ซึ่งเครื่องเนี้ย ไม่ใช่เครื่องของลูกค้าทางขอนแก่น ทีนี้มันมีความผิดพลาดที่ตัวผมมีลูกค้าส่งมา สองท่านนะครับ คือท่านนี้ที่อยู่ขอนแก่นกับอีกท่านหนึ่ง ที่อยู่นครสวรรค์เป็นเครื่องรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันเลยเหมือนกันเลยทุกอย่าง ทีนี้ผมซ่อมเสร็จแล้ว แพ็คส่งคืนเนี่ยนะครับ ก็มีความผิดพลาด คือผม สลับตัวกันเอาของลูกค้าขอนแก่น ส่งให้ลูกค้านครสวรรค์ เอาของลูกค้านครสวรรค์ส่งให้ลูกค้าทางขอนแก่นนะครับ ทีนี้ พอลูกค้าทางนครสวรรค์เนี่ยเขาได้รับเครื่องก่อน นะครับ เขาก็ทักมาบอกว่า เครื่องเนี้ยที่ส่งมามันไม่ใช่ของเขา เขาจำได้ คือเขาจำเครื่องของเขาได้เนาะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่เครื่องของเขา ผมก็ สงสัยจะส่งผิดแล้วนะครับ ก็เลยคุยกับลูกค้านครสวรรค์ว่า แล้วให้ใช้งานไปก่อน เพราะว่าของลูกค้าทางขอนแก่นเนี่ยเครื่องยังไม่ถึงนะครับก็ต่อใช้งาน ผมก็ถามว่าใช้งานโอเคไหม เขาบอกว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้ได้เหมือนกันเครื่องมันก็อยู่ในสภาพใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้ก็ไปถามลูกค้าทางขอนแก่นนะ เครื่องถึงแล้วว่าลูกค้าท่านนี้เขาโอเคไหม นะครับ ลูกค้าท่านนี้เขาก็กลัวว่าจะมีปัญหาเนาะว่าเครื่องมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะ เอาไปใช้แล้วลูกค้านครสวรรค์เครื่องมัน มีปัญหาแล้วเดี๋ยวจะลามมาถึงช่างอะไรเงี้ยผมบอกว่าอ๋อคุยกันแล้ว ไม่มีปัญหาเนาะจะได้ไม่ต้องส่งไปส่งมาก็ให้สลับตัวกันไปเลยประมาณนี้เขาก็ตกลงทั้งสองฝ่าย นะครับ ทางนครสวรรค์ก็โอเค ทางขอนแก่นก็โอเค ก็เลย สลับตัวกันใช้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ประมาณปีกว่าๆนะปี 23 ตุลาปีนี้2 2 2 4 2 5นะครับ ปีกว่าๆเกือบ2 ปีแล้วแต่ลูกค้าใช้มาจนถึงทุกวันนี้มีปัญหาเครื่อง error ไม่ run เนาะ ก็ เดี๋ยวมาแกะซ่อมกันเลยครับ ก็ ภายในตัวเครื่องนะครับก็มีพวกเศษซากมดนะ หยักไย่ แล้วก็มี เศษไข่จิ้งจกด้วยนี่นะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้มันจะเป็นเศษไข่จิ้งจกเนาะก็ไม่แน่ใจว่า อันนี้มันช็อตเพราะ ตัวแมลงหรือเปล่าเนาะนะครับไม่แน่ใจนะ เนี่ย ก็มีร่องรอยของฟิวส์ช็อตนะดำๆตรงนี้นะครับ MOSFET ยังไม่ได้เช็คว่าช็อตกี่ตัวเราต้องถอดบอร์ดออกมานะครับเพราะรุ่นนี้ฟิวส์มันเป็นแบบนี้ต้องถอดออกมาเปลี่ยนเนาะ ก็ ไม่แน่ใจว่ามันมีจิ้งจกไปช็อตอยู่ใต้บอร์ดหรือเปล่ามันมีเศษ ซากไข่จิ้งจกด้วยแล้วพวกมดพวกแมลงเนาะ เดี๋ยวผมจัดการถอดตัวบอร์ดออกมาก่อน ครับ ก็ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็ค มี MOSFET ช็อตนะครับ แล้วก็ฟิวส์ขาด ด้านใต้บอร์ดก็ไม่มีจิ้งจกเนาะไม่มีจิ้งจกไม่มีแมลง ก็ไม่แน่ใจว่า สาเหตุ ต้นเหตุที่มันช็อตเนี่ยมันเกิดจากแมลงหรือเปล่าแต่ว่ามันมีเศษซาก ของไข่จิ้งจก ครับเดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เป็นฟิวส์ตัวใหม่แล้ววัดสัญญาณทดลองเครื่องกัน ครับก็เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อย จ่ายไฟ AC เข้าเครื่องนะครับเครื่องไม่ช็อตแล้ววัดสัญญาณ ที่ MOSFET ทั้ง4ตัวนะครับสัญญาณก็ เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม50 เฮิรตซ์ปกติทั้ง4ตัว เดี๋ยวผมจะทดสอบรันเบื้องต้นนะครับโดยจ่ายไฟ DC ที่ 42 โวลต์ limit กระแสที่ 3 แอมป์นะครับ ถ้าเครื่อง ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์ เครื่องเริ่มรันแล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ต้องได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์นะครับถึงจะถือว่าปกติ105 วัตต์ ราวๆนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ราวๆ107 วัตต์นะ สูงสุดอยู่ที่ราวๆ107 วัตต์นะครับตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้ว ครับเดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวมาเทสที่กำลังวัตต์สูงๆอีกทีหนึ่ง ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ผมจะใช้กระแส 14 แอมป์ แรงดัน 42 โวลต์เท่าเดิมนะครับ ถ้าตัว กริดไททำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ 400 วัตต์นะ 400 วัตต์นิดๆนะครับ เริ่มรันแล้ว ดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ ต้อง ได้ราวๆ 400 ขึ้นไปนะ 400 ขึ้นไปถึงจะถือว่าปกติ ตอนนี้ได้ 400 วัตต์แล้วนะครับ ราวๆนี้นะครับ 400 กว่าวัตต์ 400 วัตต์นิดๆ โอเคครับ ก็ ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้ว ไมโครกริดไท 600 วัตต์ตัวนี้นะครับ อาการ error ไม่รัน นะฮะ สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดส่วนต้นเหตุไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกับพวกตัวแมลงไหม เพราะว่ามันมีแมลงพวกเศษซากมดแมลงอยู่ข้างในด้วย แล้วก็มีเศษซากไข่จิ้งจกด้วย นะครับ หรือ อาจจะ ช็อตจาก ระบบไฟฟ้าไม่เสถียรนะ ก็มีอยู่ 2 กรณีนะครับ ไม่แมลงก็ ไฟฟ้าไม่เสถียรเนาะ ครับ ก็ เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ตัวเครื่องกลับมารันทำงานได้ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิป หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ